มาดูตัวอย่าง ประยุกต์เกี่ยวกับ ตัวเก็บประจุที่มีไดอิเล็กตริกนะครับ ในข้อนี้ ถ้าเกิดเรามีตัวเก็บประจุที่มีไดอิเล็กตริกลักษณะดังภาพเนี่ย นะครับ ก็คือมีไดอิเล็กตริก K1 นะครับ ต่ออยู่ที่ ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ นะ ระหว่างแผ่นตัวนำระยะห่าง d เสร็จแล้วก็มีค่า ไดอิเล็กตริกอีกชิ้นหนึ่งเป็น แคปปา2นะครับ และแคปปา3วางตัวหลักดังรูปนี้ ในภาพนี้ มันก็จะเปรียบเสมือนกับว่าเรามีตัวเก็บประจุที่ต่อกันอยู่ลักษณะนี้ ก็คือ ตัวเก็บประจุ C แคปปา1นะครับ ต่อขนานกับตัวเก็บประจุ C แคปปา2ซึ่งต่ออนุกรมอยู่กับตัวเก็บประจุ C แคปปา3เนี่ยรวมกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นลักษณะของตัวเก็บประจุแบบแผ่นตัวนำคู่ขนาน นั้น ขั้นแรก ให้เราหาค่าความจุไฟฟ้าของแผ่นตัวนำคู่ขนานแต่ละตัวก่อน นะ จากนิยามของค่าความจุไฟฟ้าของแผ่นตัวนำคู่ขนานคือเรามีค่า C เท่ากับ แคปปา เอปซิลอน0 A ส่วน D เมื่อ A คือพื้นที่หน้าตัดของตัวแผ่นตัวนำและ D คือระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ เราจะเห็นว่า แคปปา1เนี่ย C แคปปา1ก็จะมีค่าเท่ากับ แคปปา1 เอปซิลอน0 A ในที่นี้เห็นว่า C1 เนี่ย มีพื้นที่เป็น ครึ่งหนึ่ง นะครับ งั้นพื้นที่ A ก็คือ L ส่วน 2 ส่วนระยะห่าง นะครับระหว่างแผ่นตัวนำก็คือ D งั้นเราจะได้แคปปา1มีค่าเท่ากับ โทษทีครับ C แคปปา1มีค่าเท่ากับ แคปปา1 เอปซิลอน0 L ส่วน D คูณด้วย1ส่วน2ส่วนตัวเก็บประจุ แคปปา2เนี่ย ก็จะอยู่ในรูปของแคปปา2เอปซิลอน0ครับ พื้นที่ จะเห็นว่า แคปปา2นะครับ ถูกตัวนำขนาด L ส่วน 2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระยะห่างเป็น d ส่วน 2 จากนั้นเราก็แทน A ด้วย L ส่วน 2 แทน D ด้วย d ส่วน2เนี่ย L ส่วน 2 d ส่วน 2 ตัดกันนะครับ1ส่วน 2 ตัดกันก็เหลือแคปปาเอปซิลอน0 L ส่วน d ส่วนแคปปา3เนี่ย ก็ทำนองเดียวกันนะครับ มีพื้นที่ที่ล้อมรอบอยู่คือ L ส่วน 2 มีความหนาก็เป็น d ส่วน 2 งั้นเราก็จะได้ c แคปปา3เป็นแคปปา3 เอปซิลอน0 L ส่วน 2 หารด้วย d ส่วน 2 ก็จะมีค่าเท่ากับแคปปา0 เอปซิลอน0 L ส่วน d คราวนี้เราได้ค่าความจุไฟฟ้าตัวเก็บประจุแต่ละตัวแล้ว ต่อไปมาดูว่าเราจะหาค่าความจุไฟฟ้ารวมได้ยังไง ในภาพเห็นว่าเราก็มี C1 C แคปปา1นะครับ ขนานกับ C แคปปา2ที่อนุกรมกับ C แคปปา3นั้นเราเห็นว่าเราก็จะได้อะไรครับ C แคปปา2อนุกรมกับ C แคปปา3จะได้ C K 2คูณ C K 3หารด้วย C K 2บวก C K 3ส่วน C K 1นะครับ ที่มาขนานกันก็เอามาบวกกันโดยตรงนะอันนี้คือ C รวมนะเสร็จแล้วเราก็แทนค่า C แต่ละอันนะครับ จากสมการที่เราหามาก่อนหน้านี้แล้ว คืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้แทนค่าเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ค่าความจุไฟฟ้ารวมมา ส่วนการแทนค่าที่เหลือให้นิสิตไปลองทำเองนะครับ ผมไม่แทนค่าให้ เนื่องจากพอดีที่มันเต็มแล้ว